สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดี ลูกหลานเต็ม
แสนหนึ่ง
นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ปู่ย่าเพิ่นมา
สบายดีพี่น้อง
สบายดี สบายดี มาเยี่ยมมายามเบิ่ง
เหลน
โต้นพ่อเฒ่าใหญ่มาหา
เฮ้ หัวหน้า เฮ้ หัวหน้ามาแล้วนี่
เหลน เหลน หลอด หลอด
ตัดทรงทหาร
บุญเจ้าพ่อเฒ่าใหญ่ว่า อันมือคันหลังเบิ่งเหลนหลอด
เฮ้ย มันมึนตา ตามันใหญ่อยู่
ไอ้เติ้ลนะกะ ไอ้นอน เข้าขึ้นรถ
เดี๋ยวก็ตื่น
มา
มาส่องเบิ่ง
ปากเกินนะ
เบิ่งแม่เบิ่งลูกพี่น้อง
ก็สั่ง
เมื่อคืนนี่คันนอนอันนี้ก็ไข้แล้ววะ
คันได้ข่าวว่ามีแฮงมันก็ไข้เนาะ
มันเป็นยังไง
ไห้อยู่เมื่อคืน
มันเจ็บขามันบ่จัก
หากมีบ่อนเจ็บหรือหยังเด้อ
รถปูดป้า
จะไปครับ
ยังเจ็บขา แพง
บ่ได้ว่านอนจะบ่อยอยู่เหมือนพี่น้อง
แต่ละทางเบิ่งแมลงมันสิเฮ็ดเสร็จอีก
มันยังบ่ทันพี่น้องมาจอบไว้มันนอนจะบ่อย
มันก็
เอ้ย
คอย
เว้นเอาแห้งกลางคืน
ยินบ่
แม่นนี่แหละ
ว่าคอยพลิก อันนั้นก็คอยเฮ็ดเอาเองนั่นแหละ
บัดนี้โป้งได้บัดนี้ละ
กินข้าวเลยเนาะ
ให้อุ้มไว้ตลอดบ่ เออ นอนมันให้อุ้มบ่
เขากินแต่ละหน่อย
บ่ว่าให้อุ้ม ให้อยู่กับขาแล้วก็ตก แล้วก็อุ้มมาคืนไหว พ่อก็สิให้พ่ออุ้ม
อย่าเด้อ
นักเนาะ
อย่างน้อยก็ได้อู้โยกแล้วคะแนวนี่
อย่าไปหัดเอาเด้อว่า
มาจะไปนอนนำมัน แต่จะงีบหนึ่งคืน
เอาน่ะกับเมียน่ะบ่ได้อยู่
ได้งีบ
น้องดีแท็กน่ะ
เปลี่ยนกันออกกันข่าวอยู่
เฮาน่ะ
ตี 3
เพิ่นน่ะ
มันกินบ่อิ่ม
ตอนรอบแลงฮอดเที่ยง เฮาฮอดเที่ยงฮอด
บ่ หัวนมน่ะมันใหญ่
อีหลีรอได้ดีแท็กน่ะ สมคนเลี้ยงยาก ใหญ่มาก็เว้า
มันกินบ่อิ่มมันเลยไห้
ฟังอยู่หากูบ่เห็นตาม มันบ่จะเถียง
บ่เถียง บ่เห็น บ่เห็นตามนะ
บ่เถียงเนาะ
ซื่อๆ เว้าแรกก็แล้วไป
คือกันกับม่อนแหละ กูบ่ได้ดื้อ กูฟังอยู่ตอนเขาบอก
โอ้ย สาวสิบ่แล่นนำซะบ่เด้นี่ฮะ สร้างมาหล่อแท้เออ
เบิ่งดูน้องนะ ลูกลุงเข็มนะ ไปเบิ่งเบิ่ง
อย่างผู้สาวแล่นทางเมื่อหน้าจะเป็นของ
โอ้ แต่พอมันยังบ่
ไม่ใช่ยาเทนนะ
มันแล่นนำเขา
แล่นอยู่ แล่นจะเห็นพี่ปอคุณน่ะ
เออ แล่นเห็นแสงพี่ปอบ่ ตี 2 ตี 3
นั่งลง
ไปเบิ่งดูน้องนะ
นั่งเบิ่งน้อง
พ่อมันโลครึ่ง ลูกมัน 3 โล
3 โลบ่นี่
3 โล
พ่อมันน่ะโลครึ่ง
มันออก มันออกก่อนสิเนาะ
เออ
ออกก่อนแม่นบ่ เออ
7 เดือนปลาย
มันลูกมา
ลูกก็อยู่เผื่อพ่อเดือนหนึ่ง
10 เดือน
ไป
ไปไหน ไปไหน
เสย
มา
ฮะ
บ้านบักหำ บักหำอยู่บ่นี่ คิ้วบ่มี
โอ้ย ให้กินแล้วผัดคายถิ่ม
มืนตาเนี่ยก่อน อ๋อ สินอนในกลางเว็นแล้วยามกลางคืนมันสิเฮ็ดเส้นเจ้า
มันนอนดี
อีหลีนี่แหละ คะแนนนี้นะ
ในกลางเว็นแหละกวนกับบ่นี่
มันอยากนอน
บ่ตื่น
มันอยากนอนนำแม่มันบ่จักเลย
เปลี่ยนเป็นเจ้านายดอก
บ่มืนตาเบิ่งเลย
เออ
สัญญาณแฮงอยู่บ่เนี่ย
มากันหลายพี่น้องเอ้ย
มาถึงตัวนี้บ่
ห้องระเบาสิ้นนอนเหรอ
มาเทโน
เจ็บปวดในตื่นอีกแล้ว อันนี้จกอีกเลย เออ จกอีกเลย
ผูกเสื้อก็ออก
จกข้อยก็บ่ตื่นดอก อย่าคือ
ว่ามันหักพุ่งเธอตายอันนี้
เสื้อนะ
เบิ่งลูกเบิ่ง
เสื้อมัดบ่ บ่แต่เก่า
อาบ บ่ทันได้อาบน้ำ
ดึงเสื้อลง เออ นี่ดึงลงตัวนี้กันนี่ มันขึ้นมาเลย
ลงเสื้อ
ปกตาแล้ว
นะ ไปลงเสื้อ
อย่าไปวนมันนะ
บ่ได้ได้อันนี้นะ เออ ปกตาวนบ่ได้
เสื้อลงมา เปลี่ยนเสื้อใหม่
โอ้ ปกตาแบบนี้
เขาดึงเสื้อลงให้ ยันโตเจ็บเฮ้ย
ตะบือมันเบิ่งดูหา ตะบือมันนะ
เออ สิแห้งแล้ว
เมื่อวานนี่นะเลือด
เมื่อวานเลือดออก
มันถือผ้าไว้แล้ว
พ่อกับแม่มาอยู่นำแต่บ่มีขี้ มันอยู่กับย่าโลด เท่านะ
มันติดผ้า เฮาดึงผ้ามันก็เลือดออกได้สะบือน่ะ
อ่ะ พวกอันสั่งคนเย็น
เราคิดไปได้ใช้หรอ
แค่ผูกบ่เป็นเลยว่ะ ผูกมันอยู่ครับ จักตัวใดเป็นตัวใด
หล่อ
เจ้าคมทหาร
หล่ออยู่ หล่อคือบักหลาอยู่ โอ้ย บ่ได้ครึ่ง
หนึ่ง เพิ่นจะเอาตีนกออีกนะ
เออ บ่ได้ครึ่งหนึ่งของบักหลาซ้ำ บักหลาหล่อกว่า นั่งลงลูก นั่งเบิ่งน้อง
โอ้ โอ้ย อยากเบิ่ง
ไม่เนี่ย หอมแก้มมันแหน่ หอมแก้มมันแหน่
ยามกลางเว็นนอนคักนอนแน่
ไขมันน่ะ ตาน่ะ
อ่ะ แม่กินน้ำมะพร้าวแท้คือไขมันแท้
กินน้ำมะพร้าวกันนั่น มันก็กินหลาย
กินมันหลาย
แนวมันก็กินหลาย น้ำมะพร้าวก็กินหลาย
หวานก็กินบ่ มันละแนวมึง
ฮะ
หวานก็มัก ว่าจะกินหลาย บ่จะท้องจะแตกหลายคือกันว่า ขีดตัวนี้นะ ขีดกินนั่นกินนี่นะคะ
ลูกออกก็ยังอยากอยู่
หมอผ่าคลอดนะ เอามานั่งกินกล้วย กล้วยได้กินมันเผา แซ่บกว่าน้ำ
เออ มันกินได้เนาะ เฮาน่ะกินบ่ได้เบิดมื้อ
กินอิ่มๆแล้วบัดสิเดิกๆ หมอผัดมัน
กินประมาณ
ลากไปแบบไผพาว่าซั่น
2 ทุ่มกว่าหมอมานัดผ่า อ้าว กะทันหันเลย
บ่ได้เจ็บ มีแต่กินกับกิน
ได้เจ็บท้องอยู่บ่
บ่ได้เจ็บได้มา
10 เดือนเลยยังบ่ได้
พามาแต่เนาะว่าเจ็บท้องอยู่นี่แหละ
เออ โอ้โหซะ
หมอบ่ฮู้เลย
แต่นี่แหละมันสิไปทรมาน คันฮู้ว่าผ่าคลอดเขาบ่ได้เมือแล้ว พวกนั้นก็สิถ่าให้พวกนี้แลห้องอยู่ก่อนสิเมือ มื้ออื่น มื้ออื่นยังเอาไปเอ็กตราซาวด์เบิ่ง มันบ่ได้เอ็กตราซาวด์ซ้ำ
บ่ได้อันนั้นซะบ่ เอาเข้าเลย
มาเบิ่ง
เพิ่นอยากลุกแล้วบ่จัก
มืนตาเลย มืนตาเลย
เพิ่นสิอุ้ม เนี่ย ติงกระจักเลย
น่ะ
จักนาทีลงคลิปมาดาว
แถวนี้
เออ
แห้งได้คราวเดียว
ไม่ใช่ลูก
บ่สูงเฮาดอก ลงอันแต่หัวแลงแจ้งยังได้
อันนี้ก็ลงแต่ตั้งแต่บ้านนามุงมา
เมื่อวานนี้ลงยากเนาะ
ยากครับ
ตาสั้นเดียวได้นี่
สั้นครึ่ง มันกำลังสิไปสองสั้น
กลางเว็นดีใจ ญาติพี่น้องมาเยี่ยมมายาม หัวมาสองอีกดอก
ตะแล่น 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 บ่เห็นบ่อยากเล่นโมโหบ่
ไห้นี่คือขี้เสลดที่คอมันจะเนาะ
ออก ออกอยู่
ออกเด็กน้อย เอาละปิดเนาะ
จับเอาดูละแม่
เสลดบ่
มามืนตา
เขาออกเบิดแล้ว คันโตเห็นแต่ตอนคลอดออกมาตอนบิดให้โตยังสิอยากฮ้ายฮอดหมอพุ้นแล้ว
แนวใด
อ๋อ เขาให้ไห้เนาะ บ่ไห้เขาก็ปะให้ไห้แล้ว ไห้เพื่อเขาสิจกเสลดออกมา
เออ เขาเนี่ยเอาแนวละโซกเข้าไป เขาก็ดูดออกมาเลย
เฮานี่ว่าไห้แล้ว คันเฮาเห็นน่ะ
มืนสองตานี่หำ
หากตอนเขาออกมาใหม่ๆ มันบ่เห็น มันบ่ไห้ซ้ำ
มืนตาเดียว
บ่ไห้เขาต้องให้ไห้
ไห้น้อยหนึ่ง แอะ น้อยหนึ่ง
บ่ไห้เขาก็ตีให้
เขามาให้มันไห้ แต่มันได้สิออกมา ประสานมันกัน
ผัดผู้คลอดนำหลังอะ ลูกผู้คลอดนำหลัง เขาเจ้าอันผ่านำหลังหมู่ตอนเดิกอีหลี ไห้ดังอีหลีนั่นน่ะ ไห้
ดีแล้ว
โอ้ย บ่
ขยายปอด แล้วก็เขาก็เอาออก
หมอมีแต่
เขาจกออกเลย
แลงก็นอน จะนอนแลงกวนเขา
มันมืนตาเดียว
มืนตาเดียวเว้ย
มืนตาเดียว
บ่ไห้แล้วมัน
ฉันไม่สนใครทั้งนั้น
นั่นบ่
มีปีเบิ่งเขาซื่อๆ ว่าจะ
ตาเดียวเว้ย
ตาเดียว
ถ้ามันขี้คร้าน หาจัดการมันเนี่ยนะ ออกก็นั่นออก
โอ้ บางอย่างมันบ่เห็นสนไผ
เอาไปกินข้าว
หำ หำ
แข้งขามันใหญ่
เอาอีกได้ คือบักหลายเนาะ
อย่าให้มันกิน อย่าให้มันกิน
เนาะ
เสียดาย
โอ้ย มัน
เสี่ยวมาขอเมียมัน
เออ เห็น
เคนยังสิเป็นน้อง
เสี่ยวมากินเบียร์เลยเฮ้ย
ไผ
โอเค
เออ มาขอเมียมื้อนี้
ไปเอามา เอากันสามคน
ยังมาพาหลานมา อันนี้คลอดลูกอยู่สวรรค์ว่ะ
เมีย
นี่ก็
อย่าเฮ็ดนะ
น้าบ่าวมา ทางนี้ก็มาแต่ดงหมากแงวทางนี้
อยู่เทิงหัวเบิด
นั่นคือคน
โกงอยู่เบิด
ปีกเอานำมาแรกเลยไปซื้อเลย
ก็เอามาก่อน
ป้า
ข้าวเขาเจ้าก็เอามาให้
เอามาสิ
เอาเขาจะไว้ไล่มันยังเป็นข้าวเย็นอยู่กินเบิดเสียดาย
อันนี้เป็น เออจะเกี่ยวมันจังใดจังหวะ เออ
แพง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 
เบิ่งพาไข่แล้วก็
นวมๆ บ่มีบ่
เย็น เฮาน่ะบ่เคยอุ้มลูกจักเทื่อได้นะ
เฮ้ย
แต่น้อยๆ นะ
โอ้ย ไห้นะ
กระถินนี่แฮงบ่ได้เลี้ยงนำแม่ซ้ำ
เฮ็ดจั่งใด
ป้า หัวป้อมๆ หน้าสั่นๆ
บ่อนน้องนอนยังออกมา
หัวป้อมๆ หน้าสั่นๆ
คือแม่มัน
นางคือแม่
คือแม่คน
ผู้ที่ละเหมือนใหญ่มากแล้ว
คือเล่นน้ำลายแบบนั้น
อันเลี้ยวหน้ามันอันเดียวกับแม่มัน
มานะ
หำ
แนวใดลูกให้น้องนอน
<laughs> เพิ่นว่าอยากนอน
อยากบ่จัก อยากบ่จัก
แต่นมมันทางไหน
อุ้มไปแม่
ตัวเก่าหรือตัวใหม่ เก่าบ่
อยากได้นี่นะ
ทงใหม่
บ่ได้ชงให้มันทำไม
บ่ได้นอนดอกเอ็ม น้องน่ะบ่ได้นอนดอก
น้ำอยากเลยเด้
อยู่บอกอะ
มาเบิ่งแล้วคือแม่
อันนี้
ไม่เปิดมันด้วย มันเบิดเลย
ข่อยบ่สนนะ ข่อยกำลังนอนนะ
บ่อยาก ถ้ามันอยากมันก็อ้ามันก็
ไอ้ลุงเจ้าก็อย่ายุ่งน้องนะติเฮ้ย
ให้เพิ่นได้สวนแล้วเพิ่นจุ
ดึงออกด้วยในหัว
แต่ได้ไม่จะถามเมื่อมื้ออื่นบ่จังเนาะ พี่เลี้ยงป้อนนม
เมือพร้อมกันวะ
บ่ได้ก็คือ
เอ้า มันปฏิเสธ
เอ้า ไปย่าม 3 คืนเลยจะได้
บ่ได้
ยามหยัง
เออ
วันที่ 2 ธันวา
ไปนะ มันปฏิเสธ 3 มื้อแล้วมันเลย
หัวหน้า ปกส.
ไอ้ว่าเวียน
แรงลงเด้อ สิกินแบ้
เวียนตาม
โอ้ กินแบ้โห
โอ้ย อยากเลยเนาะ
แบ้ผู้ใหญ่ครับมือ
เป็นหยัง
วัด
ยังเด้บาดนี่
โอ้ย
สิบ่หงายตึ้มติว่าแล้วนะ
มันเห็นแบบนี้
ดาวมันดูดดาว
เป็นอะไรบัดนี้ นั่งลูก นั่งลูก
ดาว ลูกมึงดูดนม
ฮะ
ตูด
มันแซ่บได้หั่นน่ะ
แซ่บแล้วแสดงว่า
จักแซ่บอยู่บ่
มันฮู้จักใด
เออ
ก็บ่ทรงเจ้าก็บ่อยากดูบ่ได้ซะ
ไปส่งจานให้เขา
นั่นเด้ ลืมตา
น้อยๆ ให้ชงกดแล้ว
ให้มันใหญ่ไว มันใหญ่มากจะให้มันจางออก
เอา มันบ่กินแล้วสู
เฮ็ดก็เพิ่มขึ้นอีกเลยบ่
กินได้เออนอน หากบ่ทำนี่เฮาให้กินบ่วงหนึ่ง อ่อนละบ่วงมาตลอด
คิ้วน่ะเฮ็ดหยุ่งไว้ตลอด คิ้ว
ถ้ามันกินนมพง
พอมันบ่กิน
พอมัน
คิ้วได้พอกันเอาผาก
หยุ่งไว้
นี่รูปหน้านี่คือแม่มันเบิ่งอยู่บ่
เอาเลี้ยงข่อยสิ
ขี้ข้านทั้งกินทั้งดูด
มันสีขาวคือแม่บ่จัก คันดำคือพ่อ บ่
เบิ่งเอาเด้อ จักลูกจักหลานไผ
จักดำจักขาว เบิ่งเอาโลด
มันสิขาวอยู่
ทางนี้ก็เป็นหยัง
เฮาก็แปลงเอาหัว
อันนี้ลูก
โอ้
เอ้า
เสย เสย
เปลี่ยนอีก
บ่แล้ว เจ็บแล้ว
เจ็บบ่
คือผู้หญิงนะอาจารย์
เห็นบ่
โอ้ย กินขี้ข้านนะเว้ย
บ่อยากนอนนะ บ่ทันอยาก
มันบ่ได้นอนเมื่อคืนเหรอ
จะไปใกล้กูเด้
มื้อแลง เออ แลงอีก
เขียดนี่กูอีกนะ
ยามกลางเว็นน่ะมันนอน ยามกลางคืนมันสิบ่นอน
เออ
อย่าให้มันนอน
เฮาก็นอนกลางเว็น เฮาก็ได้
เฮาก็บ่ให้นอนหลาย กลางเว็นในกับหมอนน้ำโต
อ๋อ
ไว้หมด โอ้ย หัวหัว
บักเติ้นน่ะพื้นอยากมานำ
จะขี่รถนะ
เออ
อยากขึ้นรถนำ
อีฟินอีนางมึง
อันนี้นะจะไปตีเอาเนาะ หัวหัก
โอ้ย สู้กับมันเจ๊สายมา บ่ต้องห่วงว่านี่
นี่แหละบอกเดี๋ยวตีตำโต
ให้มันเฮ็ดโลด มันจั่งอันลึ่ง เห็นบ่ลูกเฮานั่นน่ะ
เสย
จ้าเสย
คันว่ากัดหมอก็จะเป็นของเสยหมอก็
เนาะ มันก็ถือกับคน
เออ
คนมันก็มักแนวนั้น มันขึ้น
มันด้านบักอันนี้
ไอ้ผู้ลางคนก็ตีผู้คนเนาะ มันบ่อันนั้น
ด้านอันนี้ได้
อันนี้บ่หาย
เห็นตะกี้กับบักต้น
กี้กับแทน เฒ่า ไปเฒ่าเตะตกพัฒนา
โพด
กิ่งลงไปแหลนมาเตะ
แต่ว่าอาเจ้าว่าโพดหลาย
ว่าเตะ เออ เฒ่าเตะ เตะไหม
กิ่งลงไปบ่
อันไหนลูก แป๊บแป๊บช่องเลย
โอ้ย แล้วสิเจ้า
ใช้เข็มเนี่ย
โอ้ย ใช้เข็ม แต่เมื่อคืน
บ่ให้มันแล้วลูก อันลูกเข็มนะ บ่ให้ไปตีมันโลดเด้อ
เตรียมโลด
เตรียมตีกันโลดบัดนี้
เออ เขาบอก เขาก็บอก
น้ำปะน้ำ น้ำปะน้ำ
ให้จำเบิ่งอันนั้นนะ อยากแบกเข้าสวน
ตั้งแต่คืนนะ เขาบ่จักได้ว่าเรียกหมอได้ใส่ บ่แล้วหมอเขาว่าเด้หมอกิ่ง
เออ
และอันนี้ก็ว่า
บ่เอาไปเล่นนะเฮ้ย บ่เอาไปเล่น
ใส่ความดัน
พลิกเองก็ได้บ่
พลิกเองก็ได้บ่
ไม้บ่แม่นบ่
ไม้ เออ ก็เอาหรือมาอยู่ตั้ง 14 คืนบ่ได้จักที่หยัง
ว่าแขนอีหยังได้ตั้งนี้ ว่าจะฮู้เนาะว่าแขนอีหยังไว้นี่แหละ
คันสิเสียบแบตก็บ่สายหยังวะ
หาเบิ่ง
ใส่เกิบแล้วสิพา